Happy Ant Pool Villa ห่างจากหาดแหลมแม่พิมพ์เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเองค่ะใช้เวลาเดินทางจากบ้านมาที่แหลมแม่พิมพ์แค่สี่นาทีเองซึ่งในราคานี้ค่ะกับบ้านหลังใหญ่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตารางวาและบ้านใหม่มากๆและกิจกรรมในบ้านเยอะราคาเท่านี้ถือว่าเป็นราคาที่ลูกค้าบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยปกติเพื่อนๆมาแล้วก็มีรถส่วนตัวมาอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นการจะเดินทางจากหาดแหลมแม่พิมพ์แล้วก็มาที่บ้านพักใช้เวลาแค่สี่นาทีเองดังนั้นการจะติดหาดหรือไม่ติดหาดก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำคัญเลยค่ะสำหรับคนที่มีรถนะคะนี่คือคำพูดจากลูกค้าหลายๆท่านที่บอกมาแบบนี้ใครนะคะที่ยังสนใจอยากจะติดต่อมดมาเนี่ยสามารถ inbox มาได้เลยมดมีช่องทางเลยค่ะคือถ้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะปลอมหรือจริงยังไงก็ขอแค่โทรมาเสียงนี้หน้าแบบนี้นะคะวิดีโอคอลดูบ้านได้ตลอดเวลาเลยค่ะแต่นิดนึงนะคะจันทร์ถึงศุกร์มาทำงานค่ะขอเป็นหลังเลิกงานค่ะเสาร์อาทิตย์ไม่มีเวลาให้กับลูกค้าเต็มๆเลยค่ะก็ถ้ายังไงนะคะติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยค่ะมดยินดีตอบเองทุกแชทเลยค่ะ
ไปเลย
อีว่ามาซื้อไก่ย่างก่อนเข้าบ้านค่ะ อืมนี่บรรยากาศ ทะเล
อ้อยมาด้วยกัน มาสร้างรอยยิ้มใหม่ จะครอบครัวหรือเพื่อนก็ happy ได้ เราไม่ได้แค่พักแต่เรากำลังพักใจ ที่ Happy End
เป็นบรรยากาศ
แค่คืนเดียวผูกพัน
ที่ ต้องเรียกว่าตอนกลางวันบรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ขึ้นใจ
ชายหาดแหลมแม่พิมพ์เป็นชายหาดที่ต้องบอกว่าสวยเลยค่ะ ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินอ่ะจะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เรื่องราวใหม่ของเรา
แล้วที่แหลมแม่พิมพ์เรามีโป๊ะด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูที่โป๊ะ
บ้านหลังใหญ่อบอุ่นสไตล์เนิร์ดสุดชิล
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบเก้าค่ะ
ได้ยินเสียงลม
เราก็จะเห็นบรรยากาศแบบเด็กๆมาเล่น car boat เล่น banana boat banana boat กัน นี่จะเป็นบรรยากาศที่มีโป๊ะค่ะโป๊ะเพื่อที่จะไปถ่ายรูปยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินนะต้องบอกว่าฟินมากๆเลย นี่เราก็จะเห็นบรรยากาศของเด็กๆเล่นนะคะ
ถ้าใจยังเหนื่อยให้ที่นี่ดูแลเธอนะ บ้าน
ก็ชอบความใสของน้ำทะเลนะ
ใหญ่มาก
คือที่นี่จะเป็นชายหาดที่ค่อนข้างปลอดภัยเลยไม่ค่อยมีข่าวค่ะ
ที่ความสุขใหญ่มากพอ
คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนมาเราอยากจะเล่น car boat banana boat อ่ะคุณก็มาจาก Happy Ant Pool Villa ติดต่อมันมาได้เลยนะคะมันมีคุณอ้อมที่เขาทำตรงนี้อยู่สามารถไปเกาะที่ปลาแค่ห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ น้ำทะเลจะสวยมากๆเลย
เหมือนกับแรกของวันถ้าใจยังเหนื่อยให้ที่นี่ดูแลเธอนะ บ้านเล็กๆที่ความสุข
เดี๋ยวเราจะข้ามไปเอาข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูย่างข้าวเหนียวไก่ย่างกันมาสั่งไว้แล้วเพราะตอนนี้อยากจะกินอะไรก็ได้ก่อนเข้าบ้านค่ะ
ที่อบอุ่นเหมือนกับแรกของวันถ้าใจยังเหนื่อยให้ที่นี่
มีมีเซเว่นด้วยเป็นร้านขายยาด้วยมีอเมซอนด้วย
บ้านเล็กๆที่ความสุขใหญ่มากพอ
นี่มีอเมซอนด้วย ที่นี่เพิ่งจัดไตรกีฬาไป มาเอาละค่ะไก่ย่างที่สั่งไว้ร้านนี้เลยค่ะ ของหนูได้แล้วใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าบ้านเลย